สวัสดีครับผม ให้ดูกันก่อนครับ ดูครับ ดูครับ ดู ก็ สตรอเบอรี่ ไอที่ชั้นวางสตรอเบอรี่ แปดเหลี่ยมครับ จริงๆผมจะทำแบบสามชั้นนะครับ แต่ตอนนี้ที่เห็นนี่คือมีสองชั้น ก็ยังทำไม่เสร็จครับ แต่ก็คือเอามาให้ เอามาให้ดูกันก่อนครับ เพื่อ อ่า ใครจะทำตามก็จะได้เป็นไอเดียนะครับ เอาไปทำตามได้นะครับผม ไม่หวงไอเดียนะครับ ก็ทำอยู่หลายวันครับ เป็นอาทิตย์ครับผม แต่ก็ยังไม่เสร็จนะฮะ เอามาให้ดูกันก่อนนะครับ นี่ สองชั้น ที่เห็นก็คือแค่สองชั้นนะฮะ ชั้นที่สามเดี๋ยวก็จะพรุ่งนี้ผมจะเริ่มทำชั้นที่สามนะครับ เอามาให้ดูกันก่อนครับ ให้เกิดไอเดียนะครับผม ก็เอามาโชว์เพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครจะทำตามก็ทำได้นะครับ ไม่ห่วงนะครับ โอเคครับผม เอามาให้ดูกันเพียงเท่านี้แล้วครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ